สวัสดีครับวันนี้มา พูดถึงดอกไม้ ที่หลายๆคนก็รู้จักดีนะครับ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ครับ มีหลายสีนะครับ นี่ครับ แพรเซี่ยงไฮ้นี่เป็นไม้ที่ ปลูกง่ายนะฮะ เด็ดก้านไป ปักลงที่ดิน ก็จะขึ้นแล้วครับ สีก็จะมีหลายสีอย่างที่บอกนะมีสีเหลืองสีขาวสีแดงสีส้ม นะฮะสีชมพูนะฮะ นี่ครับ เนี่ยนี่สีชมพูนะครับ ตามมาดูนะฮะ ตามมาดูนี่ก็ วิธีปลูกก็อย่างที่บอกว่าง่ายๆก็คือว่า เอาก้านมันนะฮะ เอากิ่งมัน ไปปักลงในดินก็ขึ้นแล้ว อันนี้ออกเป็นสีชมพูแกมแดงนะฮะ มาดูสีเหลืองครับนี่ ดอกสีเหลืองครับ อันนี้เหลืองเข้มมาหน่อยครับนี่ อันนี้ที่จะดูนี่เป็นดอกสีชมพูลายลายนะครับนี่ครับ ก็ จริงๆแล้วแต่ละดอกเขาก็จะมีชื่อของเขาไหมหมายถึงว่าแต่ละลายเขาก็จะมีชื่อของเขานะฮะ ก็ปลูกรวมๆกันเนี่ยนะฮะ ก็จะมี หลายลายนะฮะ หลายแบบ ที่จริงยังมีอีกสองสามแบบนะที่ไม่ออกไม่บานในวันนี้นะครับนี่นะฮะ อย่างที่บอกว่า เราแค่ เด็ดแค่นี้นะฮะไป ปัก ใน ดิน ก็จะขึ้นแล้วครับ มันเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะฮะ โอเคครับนี่คือดอกของ แพรเซี่ยงไฮ้ครับ